ดิจิตอล มัลติมิเตอร์ของ total รุ่น TMT 46001 วัดแรงดัน AC ได้สูงสุด 600 โวลต์นะครับ ค่าโอห์มสูงสุดได้ที่ 20 เมกะโอห์มนะครับ วัดค่าช็อตได้นะครับ วัดไดโอดได้นะครับ วัดกระแสได้สูงสุด 200 มิลลิแอมป์นะครับ แรงดันไฟ DC สูงสุดที่ 600 เหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกับไฟ AC ครับด้านหลังนะครับจะมีขาตั้ง สามารถตั้งได้นะครับ ตั้งย่านช็อตนะครับ เสียง